ช่วงแม่สายมู
ที่นี่คือที่ที่คุณต้องมา ถ้าคุณเป็นคนที่มีหนี้ก้อนโต มีหนี้สินท่วมหัวแล้วอยากปลดหนี้ ที่แห่งนี้อาจช่วยคุณได้
วันนี้นะครับอาจารย์เชียงจะพามาบอกทริคเคล็ดลับในการอธิษฐานจิตเอาใจสายมูนะครับไปสักการะที่ไหนหากำลังใจที่ไหนแล้วจะสามารถปลดหนี้ก้อนใหญ่แบ่งเบาภาระต่างๆได้วันนี้อาจารย์เชียง ปัณณวิชญ์มีคำตอบแน่นอนครับ อาจารย์เชียงพามาอธิษฐานจิตวัดหลวงพ่อโอภาสีพระรามสองบางมดครับเป็นวัดเดียวในประเทศไทยเลยที่มีชื่อวัดเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ
ที่นี่มีสิ่งแปลกและน่าเลื่อมใสอยู่สองสิ่ง สิ่งแรกคือ ใต้พื้นวัดแห่งนี้หากขุดลึกลงไป มีบางอย่างซ่อนอยู่ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนที่มาสักการะที่นี่ ไม่มีใครใส่รองเท้าเดินบนพื้นผิวของวัดแห่งนี้สักคนเดียว สิ่งนี้คืออะไร
ที่วัดแห่งนี้นะครับเขาจะไม่ให้ใส่รองเท้าเข้ามาในเขตปริมณฑลวัดเลยเชื่อว่าใต้พื้นแผ่นดินเนี่ยหลวงพ่อพระศรีได้ใส่วัตถุมงคลไว้ภายใต้เพื่อกำจัดเสนียดจันไรเคราะห์หามยามร้ายต่างๆออกไป
สิ่งที่สองคือปล่องไฟเตามงคลแห่งนี้ที่จุดไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าคอยเผาผลาญสิ่งร้ายให้กับผู้คน จึงมีกฎสำคัญของที่นี่คือไฟในเตาห้ามดับ เหตุนี้เองความเลื่อมใสนำพาให้ผู้คนต่างนำน้ำมันมาเทถวายไม่เคยขาดทำให้ไฟที่เตาแห่งนี้ไม่เคยดับแม้แต่วินาทีเดียว
เมื่อเรามาถึงที่วัดหลวงพ่อโอภาสีนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาจะนิยมมาถวายบูชากันนะครับก็คือน้ำมันก๊าซเราก็เขียนชื่อนะครับวันเดือนปีเกิดนามสกุลของเราบุคคลในครอบครัวไปแล้วให้เราตั้งจิตอธิษฐานว่าข้าพเจ้าขอถวายน้ำมันก๊าซนี้เพื่อไปจุดเป็นเชื้อเพลิงไปเป็นแสงสว่างถวายเป็นพุทธบูชาแด่คุณพระรัตนตรัยถวายแด่องค์หลวงพ่อโอภาสีและได้โปรดเผาผลาญความทุกข์อุปสรรคปัญหาขจัดหนี้สินต่างๆให้มาลายสิ้นไป
หากมาไหว้ที่วัดหลวงพ่อโอภาสี สิ่งที่ผู้คนนำมาไหว้ที่สำคัญไม่แพ้การใช้ธูปใช้ดอกไม้ คือสิ่งนี้
ถ้ามากราบสรีระสังขารหลวงพ่อภาษีนะครับกาแฟดำน้ำชาเป็นที่นิยมมาตั้งแต่โบราณเลยว่ามากราบหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อท่านโปรดนะให้ท่านพอใจท่านอารมณ์ดีใช่ไหมขอพรอะไรก็จะได้สำเร็จและอีกนัยยะหนึ่งนะครับที่เขานิยมจะเอากาแฟดำเนี่ยมาถวายหลวงพ่อภาษีเนี่ยมีความเชื่อว่ามีคนหนึ่งอ่ะเอากาแฟชงเนี่ยกาแฟแก่ๆเนี่ยเอามาถวายหลวงพ่อยันไม่ทันจะออกจากนอกวัดไปเลยปรากฏว่าได้รับงานได้รับโอกาสธุรกิจการค้ามียอดสั่งซื้อเข้ามาเกินความคาดหมายอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่า
และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือที่ที่เป็นเขตหวงห้ามของวัดโอภาสีที่นั่นก็คือกุฏิที่บรรจุสรีระของหลวงพ่อโอภาสี
ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจสำคัญของวัดหลวงพ่อศรีคือองค์จุฬามณีเจดีย์ที่ด้านในประดิษฐานสรีระสังขารหลวงพ่อพระศรีแล้วก็ในเขตนี้เองนะครับสตรีห้ามเข้าครับเหตุผลเพราะว่าด้านในนี้เป็นกุฏิเดิมขององค์หลวงพ่อพระศรีแน่นอนครับกุฏิพระสตรีเข้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในนะฮะให้ทุกท่านได้ส่งใจมาอธิษฐานจิตด้วยกันให้ทุกคนขจัดอุปสรรคปัญหาได้รวยรวยรวยครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสขึ้นมาสักการะนะครับสรีระสังขารหลวงพ่อพระศรีที่บริเวณด้านในนะครับที่สงวนไว้สำหรับผู้ชายนะครับอีกหนึ่งคาถาเลยนะครับที่จะต้องสวดถวายหลวงพ่อก็คือบทอิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขมามิหังบทนี้นะครับสามารถขจัดอุปสรรคปัญหาภาระหนี้สินให้เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ได้ อย่างไรมีโอกาสมาสักการะเชื่อว่าท่านจะได้รับพรได้รับกำลังใจและก็จะได้ปลดเปลื้องปัญหาภาระหนี้สินของท่านให้มลายสิ้นไปอย่าลืมนะครับถวายกาแฟดำแล้วก็ชาดำบอกได้เลยนะครับว่าสองอย่างนี้น้อมนำมาถวายปัญหาภาระหนี้สินของผู้ท่านทั้งหลายจะเบาบางการค้าการขายจะเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
โอ้ย
แพทย์ว่าจริงๆไม่จำเป็นจะต้องเป็นก้อนใหญ่หรอกคุณผู้ชม
จริงๆเนาะ ก้อนเล็กก็ได้เออ
แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่ใช่ว่าไปขอพรแล้วก็นอนเฉยๆนะ
ค่ะ ไม่
บางคนก็อ้าวก็คืออาจารย์เชียงแนะนำ
นะ เออ เออ
ฉันไปไหว้ละ
อ่ะ
ฉันก็จะรอไม่
ไม่ได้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 เออ
อะไร ต้องทำงานด้วยคุณงานเล็กงานใหญ่งานทำไปด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เสริมไปด้วย
ใช
แบบนี้นะ
่